สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง GuRu Time by TT อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เอาหัวข้อนะครับเกี่ยวกับเรื่องการจัดโต๊ะทำงานมาคุยกันหน่อยแล้วกันนะครับ หลังจากที่ได้เคยแนะนำเกี่ยวกับเจ้าตัว pegboard ที่อยู่ด้านหลังของผมไปแล้วนะครับ ในวันนี้ก็จะมาแนะนำอุปกรณ์เสริมอีกหนึ่งชิ้น ที่จะช่วยให้โต๊ะทำงานของเพื่อนๆนั้นดูเรียบง่ายสบายตานะครับ แล้วก็ยังมีพื้นที่นะครับบนโต๊ะทำงานของเราด้วยนะฮะกับตัวขาจับจอ monitor arm แบบเดี่ยวนะครับที่หลายๆคนเนี่ยก็คงเคยได้เห็นผ่านหน้าผ่านตากันไปบ้างแล้วนะครับ แน่นอนว่าเพื่อนๆนะครับก็คงจะได้เคยใช้ขานะฮะที่มันแถมมากับตัวจออยู่แล้ว วัสดุของพวกมันเนี่ยมันก็จะมีแบบประเภทเหล็กผสมพลาสติกนะฮะบางตัวก็เป็นขาอลูมิเนียม บางตัวก็เป็นพลาสติกล้วนๆนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับรุ่นที่เราซื้อนะครับ แต่ความแตกต่างนั้นก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ยังมีเรื่องของการปรับองศาการใช้งานของหน้าจอของเราอีก ที่ตรงนี้นะครับจะเห็นได้ชัดมากกว่าว่า หากเราใช้จอรุ่นประหยัดนะครับ ตัวขาจอนั้นก็จะทำการปรับได้แค่ประมาณก้มๆเงยๆเพียงเท่านั้นนะครับ ไม่สามารถขึ้นลงได้ เมื่อเทียบกับพวกจอรุ่น high-end นะครับที่มันมีความสามารถมากกว่าเดิมก็คือสามารถปรับขึ้นลงได้ก้มเงยนะฮะหันไปซ้ายหันไปขวา บางตัวพิเศษก็มีไฟใต้ฐาน หรือว่าบางทีอาจจะหมุนจอนะฮะเป็นแนวตั้งได้ และที่สำคัญเลยคือจอรุ่นประหยัดบางตัวนะครับ มันไม่สามารถใช้งานร่วมกับ monitor arm แบบแขนเดี่ยวได้นะครับ ตรงนี้วิธีสังเกตง่ายๆนะครับว่าจอไหนใช้งานได้หรือไม่ได้นะครับ ก็ดูด้านหลังของจอของเราเนี่ยว่ามันจะมีนะฮะจุดยึดที่มันเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ มันจะวางตรงมุมเลยนะฮะตรงน็อตเนี่ยลองเปรียบเทียบดูนะฮะในรูปที่ผมเนี่ยนำมายกตัวอย่างให้ดูก็แล้วกันนะครับ ว่ารุ่นที่มันมีแบบเนี้ยเราสามารถนำไปใส่กับพวก monitor arm แขนเดี่ยวได้เลย ทีนี้นะครับก็ถึงเวลาที่เราจะมาดูข้อแตกต่างระหว่างขาจอเดิมๆกับขาจอเสริมนะฮะแบบแกนเดี่ยวเนี่ยว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะฮะระหว่างไอแบบขาเดิมๆกับขาเนี่ยแบบแกนเดี่ยวที่ผมแนะนำมานะครับ เริ่มจากขนาดของฐานแผ่ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ตัวฐานของจอเดิมนั้นฮะส่วนมากเนี่ยมันจะเกือบทุกรุ่นเลยที่มีฐานที่ค่อนข้างจะกว้างกว่า ปกตินะครับ ยิ่งจอเราใหญ่มากเท่าไหร่ขาฐานแผ่เนี่ยมันจะกว้างตามเท่าตัวไปเลยนะครับ และแน่นอนว่ายิ่งฐานแผ่กว้างมากเท่าไหร่ พื้นที่การใช้งานบนโต๊ะของเรานั้นก็จะลดน้อยลงไป จะสังเกตได้ว่าตัวอาร์มเดี่ยวนั้นนะครับมันมีฐานแผ่ที่ค่อนข้างเล็กมากนะครับ ถ้าเราเอาไปวางเฉยๆบนโต๊ะผมรับรองได้เลยว่าจอแตกจอพังแน่นอนนะครับ เพราะว่าเขาออกแบบมาให้ความแข็งแรงของตัวอาร์มนั้นนะครับ มีความแข็งแรงด้วยการยึดติดกับโต๊ะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการขันหนีบนะครับ หรือว่าจะเป็นขันน็อตสกรูเนี่ยยึดกับแผ่นโต๊ะไปเลยนะครับ แค่เพียงเท่านี้นะครับ ก็จะทำให้ตัวอาร์มนั้นเนี่ยมันมีความแข็งแรงมากพอที่จะรองรับน้ำหนักจอของเรา แต่ตรงนี้นะครับผมก็ต้องแจ้งก่อนว่าขนาดของ arm นั้นเนี่ยมันมีหลายขนาดมากๆนะครับก่อนซื้อเนี่ยให้เพื่อนๆเช็คดูให้ดีนะครับว่า arm ที่เราต้องการนั้นมันสามารถรองรับน้ำหนักของจอได้กี่กิโลนะครับสำหรับขาจอทั้งสองแบบนั้นนะครับการก้มเงยหันซ้ายหันขวาเนี่ยส่วนมากก็จะเหมือนเหมือนกันแต่จะต่างกันนะครับเมื่อเราปรับหน้าจอเนี่ยเข้ามาใกล้กับตัวเราเองนะครับตัวขาเดิมนะครับถ้าเราขยับหน้าจอเข้ามาใกล้เราจะสังเกตว่าตัวฐานเนี่ยมันจะเลื่อนตามมาใช่ไหมครับทำให้พื้นที่บนโต๊ะทำงานของเราเนี่ยมันอ่ามันไม่สามารถใช้งานได้เพราะว่ามันจะเกะกะด้วยตัวขาจอ แต่กับพวก arm เดี่ยวนั้นนะครับเมื่อเราขยับจอเข้ามาหาตัวนะครับจะสังเกตได้ว่าตัวฐานแผ่นะครับมันยังคงยึดอยู่จุดเดิมอ่ะตัวจอเนี่ยเข้ามาใกล้แต่ว่าพื้นที่ใต้จอนั้นมันสามารถใช้งานได้อยู่นะครับถ้าเปรียบเทียบเรื่องการใช้งานของทั้งสองแบบสำหรับตัวผมเองนะผมมองว่าตัว arm เดี่ยวนั้นเนี่ยมันให้ความรู้สึกดีในการใช้งานหลายๆด้านมากกว่าขาจอเดิมๆนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเช่นการปรับองศาจอที่มันสามารถทำได้หลายมุมมองโดยที่เราไม่ต้องขยับอะไรมากมายนะครับจะเป็นการหมุนจอเป็นแนวตั้งเนี่ยก็ทำได้ง่ายและอีกสิ่งหนึ่งนะฮะที่ผมคิดว่าต้องใช้ arm เดี่ยวก็คือตัวผมเองนั้นนะฮะใช้จอทำงานถึงสองจอถ้าเป็นพวกจอขาเดิมเนี่ยมันจะกินพื้นที่เป็นอย่างมากนะครับแค่จอตัวเดียวเนี่ยมันก็กินพื้นที่มากพอแล้วเจอจอที่สองเข้าไปเนี่ยโอ้โหแทบไม่มีที่ทำงานเลยและขาจอเดิมๆเนี่ยมันทำให้เราไม่สามารถวางจอซ้อนกันได้นะครับบางทีจะวางจอชิดกันเนี่ยยังทำแทบไม่ได้เลยแต่ถ้าใช้ arm เดี่ยวนะครับปัญหาตรงนี้จะถูกตัดออกไปนะครับเราสามารถวางจอซ้อนกันได้ก็สรุปเลยแล้วกันนะครับว่ามันจำเป็นไหมปกติเนี่ยผมจะบอกเลยนะครับว่าอุปกรณ์เสริมนั้นมันไม่มีก็ได้นะครับแต่ว่าสำหรับเจ้า arm เดี่ยวตัวนี้ผมแนะนำเลยว่าควรจะมีไว้ดีกว่านะครับทีนี้ก็เพื่อนๆลองตัดสินใจเอาดูแล้วกันเลยนะครับว่ามันจะต้องมีไหมแต่ผมคิดว่าถ้าเพื่อนๆได้ลองใช้สักครั้งหนึ่งเนี่ยติดใจแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าในช่วง GuRu Time by TT สวัสดีครับ